ขอเจริญพรนะโยมนะ เช้าวันนี้ก็เป็นเช้าของวันที่ 19 มกราคม 2566 นะ ปฏิบัติธรรมเป็นเรื่องของ คนที่มีปัญญา คำว่าปฏิบัติธรรมจึงจะเกิดขึ้น ในผู้นั้น เพราะคำคำนี้คำว่าปฏิบัติธรรมจะไม่เป็นที่ต้องการและสนใจ กับผู้ที่ไม่มีปัญญา ผู้ไม่มีปัญญาจึงไม่ได้ปฏิบัติธรรม เพราะเขาไม่ได้สนใจ ว่าปฏิบัติธรรมเนี่ยมันคือยังไง มันจำเป็นแค่ไหน จึงต้องปฏิบัติ บางคนนี่เขาไม่ได้สนใจ เรื่องว่าการปฏิบัติธรรมนั้นมันจะให้อะไรแก่ตัวเรา เขาไม่เห็นความจำเป็นกับการปฏิบัติธรรมเนี่ย เห็นแต่เรื่องการตามล่าหาเครื่องเสพสนองตัณหา อยากได้ดีมีเป็น เรานะ มันคิดไปแต่ทางนั้น เพราะไม่มีปัญญานั่นเอง ส่วนคนมีปัญญาเนี่ย คำว่าปฏิบัติธรรมเป็นคำที่ มันมีอิทธิพลต่อเขา เขาต้องการปฏิบัติธรรม ได้ยินใคร ที่มาพูดถึงเรื่องการปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ย นะใจนี้มันกระปรี้กระเป๋า สดชื่น นะมัน ปฏิบัติอยู่ หรือมันต้องการปฏิบัติให้มากขึ้น เพราะคนมีปัญญามองเห็น ความเป็นจริง ว่าชีวิตที่มีอยู่เป็นอยู่แต่ละขณะขณะเนี่ย มันมีแต่ทุกข์ มันมีแต่ทุกข์ มีแต่ความวุ่นวาย แล้วปัญญาเนี่ยนะเขาก็จะ เข้าใจได้เมื่อเขาฟังเทศน์ฟังธรรม จนเข้าใจเรื่องธรรมะเรื่องการปฏิบัติธรรมะ ก็จะเห็นอานิสงส์เห็นผล ของการปฏิบัติธรรมที่บอกว่าจำเป็นแค่ไหน จำเป็นด้วยหรือที่จะต้องปฏิบัติธรรม จะได้คำตอบว่าอ๋อมีความจำเป็นมากที่สุด ทำไมจึงว่ามีความจำเป็นมากที่สุด ก็เพราะว่า ทุกข์เนี่ยมันจะเกิดขึ้นเฉพาะกับคนที่ไม่ปฏิบัติธรรมเท่านั้น นะยิ่งไม่ปฏิบัติเลยก็ยิ่งทุกข์มากทุกข์ไปเรื่อยๆส่วนใครปฏิบัติธรรม ความทุกข์ก็จะลดลงตาม เหตุปัจจัยที่ผู้นั้นปฏิบัติได้มากได้น้อย ปฏิบัติได้น้อยทุกข์ก็ลดลงหน่อยหนึ่ง ถ้าปฏิบัติได้มาก ทุกข์ก็ลดลงมาก หากปฏิบัติธรรมจนถึงที่สุดความทุกข์ก็ไม่เหลือเลย เหมือนพระพุทธเจ้าเหมือนพระอรหันต์ทั้งหลาย ปัญญาจะมองเห็น เนี่ยพวกเรามองเห็นไหมว่าถ้าไม่ปฏิบัติธรรมนะ มันก็จะวุ่นวายชีวิตจะวุ่นวายเป็นทุกข์มีแต่ความดิ้นรน เหมือนเราเนี่ยนะ มันจะต้องจัดการอะไร มันทนไม่ไหวที่จะไม่ให้จัดการเนี่ย บางคนก็จัดการฆ่าตัวตายไปแล้ว บางคนก็จัดการที่จะไปดึงเอาเนื้อหนังไหนมาเป็นลูกเป็นผัวเป็นเมีย เป็นเพื่อนมันเหงา เนี่ยคนไม่ปฏิบัติธรรมเนี่ย มันจะเหงา มันอยากมีเพื่อน มาเป็นเหยื่อให้ฉันน้อย ลูกอยู่ไหนผัวอยู่ไหนเมียอยู่ไหน พ่อแม่พี่น้องอยู่ไหน อยู่เฉยๆไม่ได้มันมีแรงกดดันให้ต้องคิด ต้องคิดต้องพูดต้องทำวุ่นวายไปหมดสักพักเดี๋ยวได้ด่ากันอีกนะ ทนไม่ไหวที่จะไม่ด่า ทนไม่ไหวที่จะไม่บ่น ทนไม่ไหวที่จะไม่หงุดหงิด ไม่เหม็นขี้หน้า ไม่ตั้งข้อหาทนไม่ไหวจริงๆเลยเนี่ย ทนไม่ไหวที่จะไม่เป็นบ้า ทนไม่ไหวที่จะไม่เครียด เห็นหมดเลย ถ้าไม่ปฏิบัติธรรม ฉะนั้นการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันจึงมีความจำเป็นไงสำหรับคนมีปัญญานะ เขาก็จะเห็นว่าปฏิบัติธรรมเนี่ยมันก็คือทำให้ความโง่หายไป แล้วก็ปฏิบัติให้มันเป็นธรรม ตอนนี้ความโง่มันขวางไว้มันไม่ให้เป็นธรรม มันขวางไว้ทั้งหมด และงานแรกของความโง่ก็คือให้เป็นเรา ให้เป็นเราหรือให้เป็นตัวกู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 เนี่ยคือความโง่เนี่ย ไม่ยอมเป็นธรรมนะมันเป็นกูอยู่เนี่ย ทีนี้คนที่เขาปฏิบัติธรรมเขาก็ละลายความโง่ซะบอก อย่างโง่มา หลงโง่แล้วก็หลงใช่ไหมอย่างโง่หลงยึดมั่นร่างกายว่าเป็นกูอีกนะ ไม่มีกูในกาย เมื่อไม่มีกูก็ไม่มีสู ในกายทุกกายนะอย่างโง่อย่างโง่จะได้ไม่ต้องเรียกร้องหาใคร ไม่ต้องไปจัดการใคร อย่างโง่ว่ามีกูในความรู้สึก นะความรู้สึก นึกคิด อย่างโง่ว่ามีกูในความรู้สึกนึกคิดเนี่ย ความรู้สึกนึกคิดว่างเปล่ามันเป็นปรากฏการณ์ของธรรมะ เรียกว่านามธรรม ส่วนเนื้อหนังร่างกายเป็นปรากฏการณ์ของรูปเรียกว่ารูปธรรม ไม่มีกูสูสัตว์บุคคลตัวตนใดๆอย่างโง่อีกให้เป็นธรรมซะ ให้เหลือแต่ธรรม นี่ แต่ เรื่องแบบนี้เข้าใจยากเพราะกิเลสมันแรงมันไม่ยอมให้ความร่วมมือ ในการที่จะพิจารณาความจริง ยิ่งถึงเวลากินนี้ นะกิเลสบอกกูไม่สนกูจะกิน มันจะอยู่กับการกินอยู่กับรสชาติอยู่กับ ความเมาความเพลินนะในการกินนี่แหละ ในรูปอาหารในกลิ่นอาหารในรสอาหาร ในโผฏฐัพพะ ของอาหารเนี่ย แล้วก็เกิด อิทธารมณ์อนิถารมณ์อารมณ์ที่พอใจน่าใคร่ไม่น่าใคร่เนี่ย ถูกใจผิดใจ มันจะเพลินนันทิคือความเพลินเนี่ยมันไม่ให้ความร่วมมือกับการพิจารณาธรรมอะไรทั้งสิ้น กิเลสมันหนา ปัญญาก็ไม่มีไง จึงว่าเรื่องนี้เข้าใจยากอยู่ สัตว์โลกจึงหลุดพ้นจากความเป็นสัตว์โลกยาก เพราะว่าสัตว์โลกไม่เข้าใจธรรมะก็เลยไม่ได้ปฏิบัติให้เป็นธรรม ปล่อยให้กิเลสความโง่หลงเขา สร้างตัวตนขึ้นมา สร้างตัวกูขึ้นมาทุกขณะขณะ เพื่อที่จะไปเล่น กับสูทั้งหลายซึ่งก็เป็นผลงานของกิเลสเช่นเดียวกัน สูอยู่ไหนทำไมสูจึงไม่มาหากู เมื่อสูมาแล้วทำไมสูจึงไม่พูดดีๆกับกู ทำไมสูจึง มีปัญหากับกูไม่ทำตามที่กูต้องการ เนี่ย สักพักหนึ่ง กูเกลียดสูเลยนะคราวนี้กูไม่พอใจสูแล้ว เพราะสูทำไม่ถูกใจกูไง เห็นไหมเนี่ยกิเลสนั่นแหละกิเลสก็ปรุงแต่งขึ้นมาเขาไม่ให้เป็นธรรมวุ่นวายไหม วุ่นวายลูกกูก็วุ่นวายผัวกูก็วุ่นวายเมียกูก็วุ่นวาย ต้องมีกูอยู่เรื่อยมีกูอยู่ร่ำไปอ่ะนะมีกูลูกก็ลูกกูผัวก็ผัวกูเมียก็เมียกู บ้านกูรถกูของกูกูมาลงที่กูหมดเลย วุ่นวายไหม วุ่นวายเนี่ยเรายอมรับความจริงไหม ยอมรับความจริงกันไหมนี่ว่าเจ้าของวุ่นวายเพราะไม่ปฏิบัติธรรมคือไม่ยอม น้อมจิตลงสู่ธรรมให้มันเป็นธรรม กิเลสเขาก็เลย ทำงานได้เต็มที่กูของกูกูของกูอยู่นี่แหละ พูดอีกก็ถูกอีกว่าแต่ว่าจะยอมรับหรือเปล่ากูของกู กูนั่งกูนอนกูยืนกูเดินกูกินกู แซบกูไม่แซบ นะกูหมดเลย ถูกใจกูไม่ถูกใจกู เนี่ยมีกูกับอะไรที่กูจะต้องจัดการจัดการจัดการเนี่ยวุ่นวายอยู่เนี่ย ยอมรับมาเลยนะว่านี่คือความจริง คนมีปัญญาจะเข้าใจเรื่องนี้แล้วเบื่อหน่าย เบื่อหน่ายแล้วก็เลยมาทำความเพียร ความเพียรในการปฏิบัติธรรม ให้มันเป็นธรรมคือพยายามที่จะให้มันเป็นธรรมให้มันหมดตัวกูของกูนะ ความเพียรในการปฏิบัติธรรมคือหนึ่งเพียรเจริญสติ สำหรับคนมีปัญญาเขาจะสนใจในการเจริญสติ ตัวสติคือตัวระลึกรู้ทุกขณะขณะขณะ รู้สิ่งที่เป็นขณะมันจะมีสิ่งปรากฏให้รู้อยู่ เนี่ยแค่ไม่หลับเนี่ย เจริญสติให้มากรู้เนื้อรู้ตัวรู้กายรู้ใจ นะรู้ที่ปัจจุบัน เจริญสมาธิจิตตั้งมั่นอยู่กับปัจจุบัน สติระลึกรู้สมาธิจิตตั้งมั่น ที่ปัจจุบันเนี่ย เจริญปัญญา นะตัวที่สามเนี่ยเจริญปัญญาสติสมาธิปัญญา ปัญญาก็จะ อ่านปัจจุบัน ว่าปัจจุบันไม่มีอะไรนอกจาก ธรรมะคือรูปธรรมนามธรรม เพื่อจะละลายความยึดมั่นว่าเป็นกูเป็นสูเป็นเราเป็นเขาเป็นลูกเป็นผัวเป็นเมีย เป็นนั่นเป็นนี่มันไม่เป็นหรอก อย่างกูเนี่ยไม่ได้มีอยู่จริง ปัญญาจะต้องอ่านว่าไม่มีกูนะมีแค่ รูปธรรมนามธรรมรูปธรรมนามธรรมไม่มีกูไม่มีสูไม่มีเพื่อน ไม่มีคนไม่มีที่รักไม่มีของรัก เพื่อจะไม่ให้ นะมีกูมาคิดถึงสู มีกูมาจัดการสูมีกูมาคร่ำครวญถึงสู หรือกูมาต่อต้านสู ไม่มีอ่ะไม่มีมีแต่รูปนาม ทีนี้ ความวุ่นมันก็จะลดลงลดลงลดลง เคยคิดถึงคนทั้งหลายความคิดถึงก็ น้อยลงน้อยลงเพราะ สติสมาธิปัญญาทำงานนะเรียกว่าปฏิบัติธรรมนะ มันก็จะเห็นความจริงว่ามันมีแต่ธรรมะและภาพของคนทั้งหลาย กูทั้งหลายสูทั้งหลายก็เลือนลางไป เลือนลางไปบางทีก็มองเห็น รูปนั้นเป็นศพ นะรูปนั้นเป็นศพรูปนั้นเป็นของเน่าของเหม็น เนี่ย พวกเราลองฝึกมองสิมันไม่มีคนเนี่ยมีแต่รูป แล้วรูปลักษณะนะ รูปลักษณะให้มองดูนะ มันไม่มีแก่นสารอะไรโดยเฉพาะไอ้รูปที่มีอิทธิพลมากคือคำว่าคนเนี่ยรูปคน แต่จงเอาคนออกไปแล้วให้เหลือแต่ศพดิ ให้เหลือแต่ศพดิอย่าง คนที่มีอิทธิพลเนี่ย ต่อโลกต่อสังคมยกตัวอย่างเช่นดาราเนี่ย นะมีอิทธิพลต่อ ความรู้สึกของคนวันหนึ่งดาราตาย นะสมมติว่าประสบอุบัติเหตุ ดาราคนนี้สวยเป็นสาวสวยนะประสบอุบัติเหตุ แล้วก็ตายเขาไปเก็บศพมา จมน้ำตายตกเรือตายแล้วไปเก็บศพมาแล้วมันเน่าเหม็น ไอ้รูปนะรูปนั้นน่ะแต่ก่อนนั้นว่าเป็นสาวสวยใช่ไหม สมมุติเป็นสาวสวยเฉยๆนั่นแหละมันไม่มีสาวไม่มีคนตั้งแต่ไหนแต่ไรนะ วันนี้มาสมมุติให้เป็นศพเธอตายเป็นศพความเป็นจริงมันก็ไม่ได้เป็นศพอะไรหรอกมันก็แค่รูป แต่เราเนี่ยเราหรือตัวกูเนี่ยมันไปคิดว่านี่เป็นดารานี่เป็นสาวเป็นสวย เธอตายแล้วเนี่ยตอนเนี้ยเธอเป็นศพแล้วเนี่ยมันเป็นความคิดของเราเองส่วนรูปไม่รู้เรื่อง ตั้งแต่เกิดถึงตายกลายเป็นศพมันก็คือรูปไม่รู้เรื่องอะไร เนี่ยต้องใช้ปัญญานะ พิจารณาให้เป็นธรรมว่าเป็นแค่รูปธรรม ส่วนในความรู้สึกนึกคิดแต่ละขณะมันเป็นนามธรรม เพราะฉะนั้นตัวกูมันจะลดลงนะตัวกูตัวสูลดลง ทำให้ ความวุ่นวาย ที่เคยมีเช่นเราชอบคิดถึงคนนั้นคนนี้เต็มไปหมดมันก็ลดลงอย่างอยากจะเห็น คนสวยคนหล่ออยากจะดูหนังอยากจะเห็นดารานักร้องอะไรเนี่ยมันก็จะเบื่อเบื่อไปมันบอกไม่ใช่ของจริง นะ แต่ว่าเนี่ยดารานะเนี่ยมันก็ไม่สนละ ความรู้สึกที่จะไหลไปกับ กามคุณทั้งหลายกามคุณห้า หรือ พัสดุกามทั้งหลายเนี่ยมันก็จะลดลงไปด้วย เนี่ยจิตมันจะหดมาอยู่กับความเป็นจริงก็คือธรรมะ ดูสิเนี่ยมันไม่มีคนที่จะต้องไปรักไปเกลียด แต่ก่อนที่ไม่ปฏิบัติธรรมนะมันมักจะปล่อยให้ตัวกูคิดถึงสู คิดถึงคนนั้นคนนี้เอ๊ะเขาอยู่ยังไงนะ เขาสบายดีไหมนะ เขาคนนั้นเขาจะมาหาเราไหม มันคิดปรุงแต่งไปแล้วมันนะทำให้จิตมันแกว่งแกว่งแกว่งตลอด เนี่ยมันวุ่นวายตลอด บางทีเกี่ยวข้องกันแล้วเนี่ย มันก็มีความสุขมากเคลิ้มเป็นอารมณ์ นะเกิดดับเกิดดับมันเป็นของไม่เที่ยงแต่ไม่รู้ตัวมันจะเพลิน แต่เกี่ยวข้องกันแล้วบางขณะแล้วมันนะมันผิดหวังอย่างแรง ผิดหวังอย่างแรงเนี่ยเขาออกข่าวอยู่เรื่อยหรอกโดนหลอกกันเนี่ยอย่างไอ้ผู้หญิง หลอกผู้ชาย เธอว่าเธออายุ30นะ หลอกผู้ชายว่าอายุ30จนผู้ชายหลงเชื่อ อยู่ด้วยกันพักหนึ่งแล้วก็จะแต่งงานกันนะ ทีหลังมารู้ว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่อายุ30นะแต่เธอ40นะ แล้วเธอก็มีลูก นะมีลูกมีผัวมาก่อน จนกระทั่งลูกเธอก็ไปแต่งงานจนกระทั่งจะได้หลานอยู่แล้วตกลงแล้วคือเธอเนี่ยจะเป็นย่าเป็นยายคนอยู่แล้วนะ ผู้ชายคนนี้โดนผู้หญิงหลอกก็เลยเสียใจมากแต่ก่อนรักมากก็กลายเป็นความเกลียดมาก โดนเนื้อหนังมันหลอกเอาเนี่ย ผู้หญิงคนนี้สวย นะไอเรานี่ก็อายุ32 31 32ผู้หญิงคนนี้ก็มาหลอกว่าอายุ30อะไรอย่างเงี้ย ก็ลงข่าว แล้วก็เห็นกันก็ไปมาหาสู่คบกันเนี่ย มีโครงการจะแต่งงานกันจะให้ทางครอบครัวพากันไปขออะไรอย่างเงี้ย ต่อมาก็มาทราบว่า คือมีคนมาบอกว่าผู้หญิงคนเนี้ยเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ผู้ชายก็ฝันสลายเลยทีนี้ เธอหลอกเราแบบโอ้โหนี่ขนาดยังไม่แต่งงานกันหลอกกันขนาดนี้ถ้าแต่งงานไปจะขนาดไหน ทำไมไม่พูดความจริงตั้งแต่แรก รับไม่ได้นะ รับไม่ได้ที่โดนหลอก มันเหมือนโดนแทงนะโดนแทงข้างหลัง โดนหักหลัง เสียใจมากเป็นทุกข์มากเกลียดมาก แต่ก่อนรักมาก รักจนคิดว่าผู้หญิงคนนี้คือคนรักที่จะต้องอยู่ด้วยกันดูแลกันไป ตลอดชีวิตนะคิดไปแล้วก็เคลิ้ม ฝันหวานนะเคลิ้มว่าชีวิตเราเนี่ยได้คู่ที่ดีแล้ว นะก็เป็นแค่ความคิดนะทำให้ตัวเองมีความสุขแต่ละขณะขณะ ต่อมาความคิดมันเปลี่ยนเมื่อรู้ความจริงว่า ผู้หญิงคนเนี่ยหลอกนะไม่ได้พูดความจริงเกี่ยวกับตัวเธอไง ก็เลยเสียใจมากเกลียดเข้ากระดูกดำแค่นี้ เห็นไหมนี่คือคำว่าไม่ปฏิบัติธรรมนะมันก็จะมีละครพวกนี้มาหลอกหลอนผู้ที่ไม่ปฏิบัติธรรม ทุกคนจะโดนหลอกหลอกเหมือนกันหมดเพียงแต่ว่าจะโดนหลอก ในแง่ไหนมุมไหนในโลกสมมุติเนี่ยแล้วก็เป็นทุกข์ มากน้อยมันก็จะเป็นเหมือนคลื่นนะคลื่นของความทุกข์ไปดูคลื่นในทะเลก็แล้วกันนะมีคลื่นลูกใหญ่ลูกเล็ก เกิดขึ้นตามพลังลมนะกระแสลมที่พัดมาถ้าลมมันแรงคลื่นก็ลูกใหญ่ ถ้าลมมันไม่แรงคลื่นก็ลูกเล็ก เพราะฉะนั้นคลื่นของความทุกข์เหมือนกัน ก็กระแสของกิเลสนะมันมีอยู่มันพัดอยู่ในจิตมันหมุนเป็นลมหมุน ลมบ้าหมูหมุนอยู่เนี่ยรักโลภโกรธหลง นะฉันรักเธอฉันเกลียดเธอเนี่ยนะมีกูมีสูมีเรามีเขามันโง่มันหลงเนี่ยนะ กระแสของกิเลสความโง่หลง หลงรักหลงเกลียดมันมีอยู่จึงทำให้เกิดคลื่นของความทุกข์ บางขณะทุกข์จนได้ฆ่าตัวตายทุกวันเนี่ยคนฆ่าตัวตาย บางคนก็ ไม่ถึงขั้นนั้นนะเอาแค่เป็นบ้า บางคนก็เอาแค่ร้องไห้ บางคนก็เอาแค่เครียดเครียดบ้าง บางคนก็บ่นเพ้อไป ด่ากันไปอย่างเนี้ยมันเป็นทุกข์ทั้งนั้นเนี่ย คนไม่ปฏิบัติธรรมจะอยู่กับสิ่งนี้ นะและพวกเราเป็นไงกันพวกเรานี่ปฏิบัติกันหรือเปล่า ถ้าแม่ชีไหนปฏิบัติธรรมแม่ชีนั้นก็นั่งอมยิ้ม คนด่าก็นั่งยิ้ม ถ้าแม่ชีไหนปฏิบัติธรรมนะนั่งอมยิ้ม ด่าเท่าไหร่มันก็เป็นธรรมะ แม่ชีนี้ปฏิบัติธรรมสุดยอดสาธุยกนิ้วโป้เลย แต่ถ้าแม่ชีไหนไม่ปฏิบัติธรรมนะ มันก็จะออกอาการนะออกอาการที่แบบมีแรงกดดันอยู่เฉยๆไม่ได้ นะมันจะรู้สึกว่าจิตมันแกว่ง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  แล้วบางทีควบคุมตัวเองไม่ได้เลยนะควบคุมไม่ได้ก็ต้องเกิดกิริยาอาการไปตามความรู้สึกในจิตที่มันแกว่งแกว่งนั่นแหละ แม่ชีนั้นก็จะวุ่นวายเช่นมีอะไรกระทบ แล้วทำให้ไม่พอใจหงุดหงิดงุ่นง่านรำคาญบ่นเพ้อ ด่าทออะไรประมาณนี้ จะมีแม่ชีผูกคอตายนะอย่ามาหาผูกคอตายที่วัดป่าสร้างขุยเด้อ มาเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อวีระยังจะผูกคอตายก็ไม่รู้จะว่าไงนะ แม่ชีไหนไม่ปฏิบัติธรรมก็จะวุ่นวายจะพูดมาก จะเรียกร้องความสนใจ จะบอกว่าฉันไม่ยอมฉันไม่ยอมฉันต้องได้ต้องอย่างนี้อย่างนี้สำหรับฉันแล้วต้องอย่างนี้ไม่ยอมใครมันจะ เอาแต่ใจตัวเองเห็นแก่ได้เห็นแก่ตัว นะ แต่แม่ชีไหนปฏิบัติธรรมนะเหตุการณ์พวกนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นก็คือจะนั่งอมยิ้ม สิ่งใดที่ปรากฏนะอยู่เฉพาะนะเฉพาะหน้าทางตาหูจมูกลิ้นกายใจสิ่งนั้นคือธรรม รวมทั้งเสียงด่าด้วยก็เป็นธรรมะ แล้วก็ปฏิบัติธรรมไง ดีไหม นี่คืออานิสงส์ของการปฏิบัติธรรมนะอานิสงส์ก็คือผลนั่นแหละผลของการปฏิบัติธรรมมันทำให้หายโง่ หายโง่มันก็ไม่หลงมายึดมั่น รูปนามเป็นตัวตน เราก็หายไปเขาก็หายไป เคยจะเอาเรื่องใครมันก็ไม่เอาเรื่องแล้ว นะเรื่องอดีตก็ไม่มีเราอีกถ้ามันหายโง่เราในอดีตไม่มี และจะไม่มีเราในอนาคตแม้แต่ปัจจุบันมันก็เหลือแต่ธรรมกายนี้เป็นรูปธรรมใจนี้เป็นนามธรรมเห็นไหม ปฏิบัติธรรมมันก็จะเหลือแต่ธรรมไงเหลือแต่ธรรมแล้วอะไรเกิดขึ้นทางตาหูจมูกลิ้นกายใจก็จะไม่มีความเป็นเรามารองรับมันอีกมันก็เลยไม่ทุกข์ไง ปฏิบัติธรรมแล้วไม่ทุกข์เนี่ยแหละ นี่แหละคือคำอธิบายที่หลวงพ่ออธิบายให้ฟังว่าทำไมจึงต้องปฏิบัติธรรม จำเป็นแค่ไหนกับการปฏิบัติธรรม จึงบอกว่าการปฏิบัติธรรมนั้นเป็นเรื่องของคนมีปัญญา ถ้าคนไม่มีปัญญาแล้ว เขาจะไม่สนใจคำว่าปฏิบัติธรรมเพราะกิเลสความโง่หลง มันจะพาให้เขาเพลิดเพลินไปกับตัวตนนะที่เป็นของคู่ เหมือนเราจะต้องได้ดีมีเป็นอะไรบางอย่างหรือมีอะไรบางอย่างที่รอให้เราไปจัดการ นะเราจะต้องจัดการเช่น เด็กก็อยากนะอยากที่จะโตเป็นหนุ่มเป็นสาว นะเรียนสูงๆมีงานทำ เนี่ยเด็กก็คิดไปนะโตขึ้น ก็ได้เรียนจบมาหรือไม่จบก็ตามก็ใฝ่ฝันในของคู่ต่อไปคือหาผัวหาเมีย นะได้ผัวได้เมียหาอะไรต่อก็หาไปเรื่อยๆนะอยากมีบ้านนะหลังงามสักหลังอยากมีรถขี่สักคันอยากนั่นอยากนี่โอ้ยสารพัดอยากตัวกูกับของคู่มันก็จะเกิดขึ้น แล้วก็จะมีคำว่าผิดหวังสมหวังผิดหวังสมหวังไปกับเหตุการณ์แต่ละขณะขณะ นะมันก็เหนื่อยต้องลงทุนต้องดิ้นรนมากมายบางอย่างก็เบียดเบียนตัวเอง นะบางกิจกรรมก็เบียดเบียนคนอื่นด้วยเบียดเบียนกันไปและเบียดเบียนกันมาทำไปทำมาทำมาทำไปก็ไปฆ่าตัวตาย นะเนี่ยดูเอาเองก็แล้วกัน หาเรื่องไปหาเรื่องมาก็ได้เรื่อง ฆ่ากันตายผัวเมียทีแรกยังไม่มีกันอยู่ต่อมาหาเรื่องจนได้มีกันมาอยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกันพักหนึ่งได้ตบปากกัน ได้ด่ากันสุดท้ายก็เป็นข่าวว่าฆ่ากันตายไปแล้วไอ้ผัวเมียคู่นี้ นะบางคู่ ก็ชวนกันนะชวนกันฆ่าตัวตาย บางคู่ก็ผัว เครียดจัดก็ไปฆ่าเมียตายฆ่าลูกตาย ฆ่าหมาตายนะมีหมาเลี้ยงหมาไว้หมาตาย หมาก็เป็นหมา สุดที่รักนั่นแหละ คือตัวเองเนี่ย กะว่าจะฆ่าตัวเองตายแต่ไม่ยอมตายคนเดียวเพราะรักลูกรักเมียรักหมาใช่ไหม ก็เลยฆ่าเมียด้วยฆ่าลูกด้วย ฆ่าหมาด้วย เนี่ยเสร็จแล้วก็มาฆ่าตัวเองด้วย ตายหมดยกครอบครัวเลยทั้งคนทั้งหมา เห็นไหม นี่แหละไม่ปฏิบัติธรรมมันก็อย่างเงี้ยตัวกูมันทนไม่ไหวมันรับแรงทุกข์แรงกดดัน ที่เกิดขึ้นจากของคู่ไม่ไหวเนี่ยมันก็เลยต้องมีละครบทนี้ให้ชาวโลกได้ดู และเราท่านทั้งหลายก็เล่นละครอยู่รู้ตัวไหมเนี่ยเล่นละครให้คนอื่นดูเนี่ยอย่างถ้าแม่ชี ด่ากันเมื่อไหร่ก็เป็นละครบทหนึ่งที่คนทั้งหลายจับตาดูเนี่ย และเราเนี่ยเราทุกคนมันก็เหมือนเป็นตัวละครแต่ละตัวที่เล่นให้คนรอบข้างดูต่างฝ่ายก็ต่างเล่นละครให้กันดู บางคนก็หัวเราะให้กันดูบางคนก็ร้องไห้ได้ให้กันดูเนี่ย เราจะเล่นบทไหนอยู่ที่ตัวเราแล้วพระพุทธเจ้าท่านเลิกเล่นนะ ท่านเฉยๆรูปนามเกิดดับ เป็นธรรมเป็นธรรมท่านบรรลุธรรมแล้วไงฉะนั้นเราเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าเราก็ควรที่จะ เดินตามรอยบาทพระศาสดาพากันปฏิบัติธรรมนะกินข้าวอิ่มและมีแรงแล้วก็เจริญสติ เจริญสมาธิเจริญปัญญาให้เป็นธรรมแล้วจิตก็สงบระงับดับเย็นเป็นนิพพานดับทุกข์ได้นั่นเองพูดให้ฟังเท่านี้แหละสาธุหน่อย